พระอาทิตย์มาแล้วจ้า โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า
ก็
เขา
สวัสดีครับน้องๆลูกๆนักเรียนจากเรนสุดาหนองบัวลำพูครับปรบมือให้ตัวเองด้วยครับเป็นห่วงกลัวน้ำหนักลด นะครับ วันนี้ ผู้บริหารตรงนี้ พี่ประทินแสนน่านหรือพี่เอนะครับผมมือให้ เดี๋ยวจะใครอยู่มี YouTube ก็ไปกดดูเพลงเห็ดเพลงฟาร์มหมู่บ้านเห็ดแล้วก็จะระเหยไปในอากาศ ถ้าใครเป็นหวัดครับ เพราะว่าสปอร์ไม่ได้ทำลาย กายภาพเราเพราะสปอร์คือจุลินทรีย์หรือชีวภาพนะครับ การ ปั้นก้อนเห็ดเลย ว่าการปั้นก้อนเห็ดเนี่ยทำอย่างไร นะครับทำไมถึงมาเป็นก้อนเห็ดได้ แล้วก็กลุ่มที่สอง โดดข้ามก่อน ไปเก็บเห็ดเลยนะครับ นะครับ แล้วเก็บเห็ดเสร็จแล้วก็จะรู้ว่าก่อนที่จะเป็นดอกเห็ดเนี่ยเขาปั้นก้อนไหนค่อยกลับมาปั้นนะฮะหรือพี่ประทินก็จะพาไป ดูการหยอดเชื้อ นะครับเข้าไปไม่เยอะนะคนละสิบคนละสิบหยอดเชื้อเสร็จแล้วทางพี่ประทินก็อัดก้อน นะครับดึงหัวจุกอะไรต่างๆนะครับอ่าอันนี้ มีพี่หมูแดงนะครับผมมือพี่หมูแดงนี่ฐานแรกแล้วก็พร้อมพี่ฝนนะครับ ที่นี่ฟาร์มเห็ดจะมีหุ่นอย่างนี้กันหมดนะฮะ เข้าไปไม่ได้เยอะเปลี่ยนไปกันเรื่อยๆนะครับก็จะมีอ่าป้าไม่ต้องพี่นะฮะอ่าป้าตู่นะครับ นะครับป้าตู่ ครับผม ป้าตู่ต้องนำทัพคนเดียวนะครับเพราะว่าเข้าไปมันต้องเข้าไป นะครับ พี่ๆต้องให้ปิดปากปิดจมูกก่อนโดยจะแจกผ้านะครับ เชิญครับ อ่าครับผมพร้อมเอกสารเลยครับ ครับ แมนและพี่แคทก็จะทำความความสะอาดที่มือให้นะครับโดยใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนไหนมีมีแผลที่มือไหม ไม่มีนะฮะเดี๋ยวเรียกว่าประชาธิปไตยอ้าวเตรียมพร้อม โอน้อยออกอ่าออกไปแล้วอ่าขอยิงชุบกัน ฐานสองโอเคฐานสาม นะครับ
เห็ด ว้าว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 เห็ด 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 ว้าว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 เห็ดไม่ใช่เป็ดมันเดินไม่ได้หมวกเห็ดใบใหญ่กางออกไปเมื่อมันโต เห็ดมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน เห็ดมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน ขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ด้วยสปอร์ชอบความชื้นและเย็นเห็ดขึ้นง่ายโตไว แต่รู้หรือไม่เห็ดเป็นพวกเดียวกับรา เห็ดกินได้อร่อยแต่ไม่ใช่ทุกเห็ด เห็ดกินได้อร่อยแต่ไม่ใช่ทุกเห็ด เห็ดพิษกินแล้วอาจมึนเมาหรือถึงตาย เห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดป่า หรือว่าเห็ดโคนเห็ดเพาะ เห็ดลิ้นจือ เห็ดเป๋าฮื้อ หรือเห็ดเข็มทองเห็ดขอน เห็ดหูหนู เห็ดกระดุม หรือจะเป็นเห็ดหอยังมีเห็ดอีกมากมายขอบอกแล้วเธอละชอบกินเห็ดอะไร ว้าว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 เห็ด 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 ว้าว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 เห็ด เห็ด ว้าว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 เห็ด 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 ว้าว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 เห็ดไม่ใช่เป็ดมันเดินไม่ได้หมวกเห็ดใบใหญ่กางออกไปเมื่อมันโต เห็ดมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน เห็ดมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน ขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ด้วยสปอร์ชอบความชื้นและเย็นเห็ดขึ้นง่ายโตไว แต่รู้หรือไม่เห็ดเป็นพวกเดียวกับรา เห็ดกินได้อร่อยแต่ไม่ใช่ทุกเห็ด เห็ดกินได้อร่อยแต่ไม่ใช่ทุกเห็ด เห็ดพิษกินแล้วอาจมึนเมาหรือถึงตาย เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า เห็ดป่า หรือว่าเห็ดโคน เห็ดเพาะ เห็ดลิ้นจือ เห็ดเป๋าฮื้อ หรือเห็ดเข็มทอง เห็ดขอน เห็ดหูหนู เห็ดกระดุม หรือจะเป็นเห็ดหอยังมีเห็ดอีกมากมายขอบอก แล้วเธอละชอบกินเห็ดอะไร ว้าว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 เห็ด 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 ว้าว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 เห็ด เห็ด ว้าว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 เห็ด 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 ว้าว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 เห็ดไม่ใช่เป็ดมันเดินไม่ได้ หมวกเห็ดใบใหญ่กางออกไปเมื่อมันโต เห็ดมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน เห็ดมีมากมายหน้าตาก็คล้ายกัน ขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ด้วยสปอร์ชอบความชื้นและเย็นเห็ดขึ้นง่ายโตไว แต่รู้หรือไม่เห็ดเป็นพวกเดียวกับรา เห็ดกินได้อร่อยแต่ไม่ใช่ทุกเห็ด เห็ดกินได้อร่อยแต่ไม่ใช่ทุกเห็ด เห็ดพิษกินแล้วอาจมึนเมาหรือถึงตาย เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า เห็ดป่า หรือว่าเห็ดโคน เห็ดเพาะ เห็ดลิ้นจือ เห็ดเป๋าฮื้อ หรือเห็ดเข็มทอง เห็ดขอน เห็ดหูหนู เห็ดกระดุม หรือจะเป็นเห็ดหอยังมีเห็ดอีกมากมายขอบอก แล้วเธอละชอบกินเห็ดอะไร ว้าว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 เห็ด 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 ว้าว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 เห็ด